ครับผมก็สวัสดียามเย็นนะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับ ก็ห่างหายกันไปหนึ่งวันนะครับ เมื่อวานเราทำงานดึกนะครับ มันไม่ไม่มีแสงก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาอัปเดตพวกน้องควายกับงัวน้อยบ้างนะครับ แล้วก็เด็กๆในฟาร์มนะครับ ก็เหมือนเยี่ยมชมฟาร์มยามเย็นนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ฝนหายไป นานมากแล้วนะครับ น่าจะประมาณเดือนกว่าๆนะครับ พื้นที่แห่งนี้ก็กลับมาแห้งแล้งเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้พวกควายก็กินเนี่ยครับลุยนะครับลุยนา ผมจะ เปิดเป็นบิ้งบิ้งไปนะครับ ไปถึงข้างหลังนู่นเลยนะครับ เพราะว่าที่เนี่ยครับเขาทำนาได้แค่ ปีละครั้งนะครับ ก็คือหลังจากนี้ก็คือ นู่นนะครับ ประมาณมิถุนากรกฎาปีหน้านะครับ ถึงจะทำอีกทีนึงนะครับ เพราะมันไม่มีน้ำนั่นเองนะครับ นี่ครับพามาชม เอาไอ้เฉาก๊วยนะครับ <laughs> มาดิตัดขนเรียบร้อยเลยครับ มันนี่หายไปไหนไม่รู้นะครับ มันนี่ นี่ครับรูแปลงครับเดี๋ยวควายพวกนี้ก็จะเดินกลับคอกเองนะครับ ก็ผอมๆนิดหน่อยนะครับ มันไม่มีหญ้าสดนะครับ มีแต่พวกหญ้าที่อยู่ในนาแล้วยังมีฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นยังไม่ได้เปิดให้ไปนะครับ ก็มีพื้นที่เยอะนะครับ ประมาณน่าจะน่าจะเกิน น่าจะเกินสี่สิบไร่ครับ ที่เขาไม่ได้ทำนะครับ ผมปล่อยปล่อยควายได้เขาให้ปล่อยนะครับ สำหรับแม่ชบานะครับ ก็ดูดูกันต่อไปนะครับ ว่าจะท้องหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะทำซองผสมเทียมนะครับ เพราะว่าตัดไม้มาแล้วนะครับ ไม้กองอยู่ตรงนู้นนะครับ นี่ครับ เขาก็จะกลับไปแล้วครับ กลับเข้าคอกนะครับ ไอ้ลูกแปงนี่ก็เริ่มโตแล้วครับนี่แม่ชบาจะเป็นผู้นำนะครับนำไปครับ พวกนี้ก็จะตามนะครับ นี่ครับเดี๋ยวตัวนี้นะครับ ตัวนี้ที่ยังยังไม่ยังไม่เกิดนะครับ นะครับ เอามาตั้งแต่น่าจะมีนาเมษาปีนี้ครับ เขาบอกว่าท้องมาแล้วมันมันยังไม่ออกสักทีครับดู ขนเต็มหน้าเต็มตาหมดนะครับ เดี๋ยว ผมก็ถ่ายพยาธิให้พวกนั้นก่อนนะครับ พวกควายเด็กๆนะครับ เนี่ยครับ ท้องมันก็โตนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวรอรอลุ้นต่อไปนะครับ ว่าเขาจะออกเมื่อไหร่นะครับ ไปแล้วครับนู่นครับ เดินกลับไปแล้วครับ แต่ตัวนี้ยังไม่ไปนะครับ ยังกินอยู่ครับ ตรงนี้มีไฟนะครับ มีลวด เดี๋ยวดูท้อง เนี่ยเพื่อนเขาไปหมดแล้วนะครับ นู่นครับ ไปนู่นหมดแล้วครับ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมดูงัวน้อยกันครับ ที่มันนี่ของเราหายนะครับ ตอนนี้นะครับ มันนี่ มันนี่เร็ว ไม่แน่อาจจะติดอยู่ในเล้าไก่เมื่อกี้ตามผมไปให้อาหารไก่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูงวนก่อนครับ ตอนนี้มีที่ใส่อันนี้นะครับ ที่ใส่ฟางนะครับ เพราะว่าถ้าเอากองกองให้เขาเหยียบหมดนะครับ ถุงทองถุงทองมาแล้ว หาพี่แล้ว ถุงทองมา ตอนกลางวันก็ปล่อยนะครับ ไม่ใช่อยู่นี่ทั้งวันนะครับ ก็จะมีบ้างนะครับเอาออกไปมัดกินหญ้านะครับ ข้างนอกนะครับ ตรงนี้นี่อยู่มาประมาณเดือนกว่าแล้วครับ ตรงเนี้ย นี่ถุงทองนะครับ เริ่มโตแล้วครับ อายุประมาณ หนึ่งเดือนกว่าๆนะครับ เกิดวันที่สิบสามพฤศจิกายนนะครับ ตอนนี้ก็วันที่ สิบ สิบเก้าแล้วนะครับ น่าจะ ประมาณหนึ่งเดือนกับหนึ่งสัปดาห์นะครับ ถือถุงทองดิถุงทองมาเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ค่อยจะให้จับเท่าไหร่นะครับ แม่ทองกวาวของเรานะครับ เขาบอกว่าปศุสัตว์บอกว่ามีน้ำเชื้อของ งัวตัวผู้นะครับ ที่เป็นพันธุ์พวก แบงกัสอะไรพวกนี้ครับ เขาบอกเขามีนะครับ เดี๋ยวเราทำซองผสมเสร็จก็เดี๋ยวรอลูกควายโตอีกหน่อย เราก็ผสมได้เลยนะครับ ดูอีเต้าหู้มันจะโดนครับอีเต้าหู้มันจะโดนควายขวิดครับหรืองัวขวิดครับ เริ่มโตแล้วครับน้องงัวน้อย ตอนนี้ก็ซนมากนะครับ ไปทั่วนะครับ เดินไปทั่วดีว่าเขาไม่ค่อยกินไปมั่วมั่วนะครับ เขาไม่กินผักไม่กินอะไรของผมที่ผมปลูกไว้นะครับ เขากินพวกหญ้าเล็มหญ้าเล็มอะไรพวกนี้ครับ เดินไปเล่นกับหมานะครับ ตอนกลางคืนก็นอนอยู่แถวเนี้ยครับ หมาก็นอนเฝ้าอยู่แถวเนี้ยครับ ตัวไอ้ป้อมก็อยู่นี่ครับ <laughs> เรามาดูไก่พวกนี้ครับบราม่านะครับ แล้วก็ไก่พวกไก่เล็กนะครับ ที่จะขึ้นเป็นพ่อแม่พันธุ์ในชุดต่อไปนะครับ ผมเก็บไว้นะครับ ชุดนี้ ก็จะมีออสตราล็อปนะครับ มีแดงออสเตรเลียนะครับ แล้วก็บราม่านะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ที่เอามาใหม่วันก่อนนะครับ ตอนนี้มันทับแล้วนะครับ ทับ ทับตัว ตัวสีทองอยู่ข้างในครับ ก็รอ รอว่ามันจะไข่เมื่อไหร่ครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาไข่หรือยังนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ครับ แต่ยังผมยังไม่เห็นว่าทับตัวดำนะครับ เดี๋ยวรอดูต่อไปนะครับ บาม่าอีกตัวนึงโดนรังแกนะ ผมเอาไปไว้ข้างในนะครับ ครั้งเดียวนะครับ สุขภาพเขาไม่ค่อยดีด้วยนะครับ ยังอยู่นะครับ อยู่ข้างใน เดี๋ยวผมจะให้ยาให้สมุนไพรเขาให้เขาแข็งแรงนะครับ แล้วก็ออกมาตรงนี้ครับ เขาสู้กันไม่นานนะครับ ถ้าปล่อยไว้ด้วยกันนะครับ ตอนแรกที่มาปล่อยนะครับ ตัวนี้มันรังแกนะครับ ตัวมาใหม่เนี่ย มันเห็นว่าไอ้ตัวนั้นมันเล็กกว่านะครับ มันก็เลยตีนะครับ ตัวนั้นไม่สู้นะครับ ผมก็เลยแยกออกไปนะครับ สุขภาพเขาไม่ค่อยดีด้วยครับ ก็เลย ปล่อยตัวนี้ไว้ตัวเดียวก่อน รอตัวนั้นมันดีขึ้นนะครับ แล้วเราก็จะเอามาใส่ไว้คอกนี้ครับ ตรงนี้ก็จะมีรั้วนะครับกำลังทำอยู่ครับ รั้ว แล้วก็รั้วตรงนู้นนะครับ แล้วก็บ้านไก่นะครับ จะมาอยู่ในนี่อีกหนึ่งหลังนะครับ ตอนนี้กำลังทำอยู่นะครับ นี่ครับ เราได้ไม้มานะครับ นี่ครับไปซื้อมานะครับ แล้วก็รั้วนี่จะอยู่ข้างในนู้นนะครับ อันนี้ไม่ใช่ตรงหน้าห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวจะทำสูงกว่านี้นะหน้าห้องน้ำ แล้วก็จะมีคอกไก่แบบนี้นะครับ อยู่ข้างในนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวยังไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าไม้ยังไม่ได้ซื้อครับ เดี๋ยวไปซื้อไม้มาเพิ่มมันหมดก่อนนะครับ นี่เป็นคอกอนุบาลไก่นะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเลี้ยงอะไรดีนะครับ อาจจะเป็น จะดูว่านกกระทา นกกระทาเดี๋ยวทำใหม่ดีกว่านะครับ อันนี้ไว้อนุบาลไก่เล็กดีกว่า มันมีมุ้งนะครับ เต้าหวย มาแล้วครับดู โดนวิ่งเล่นครับ หมาก็ไล่ครับวิ่งให้หมาไล่นะครับแล้วก็ไปหาแม่ครับ เดี๋ยวเราไปดูน้องกระต่ายกันบ้างครับกระต่ายกับเต่าครับห่างหายกันไปหนึ่งวันนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูครับนี่ครับพามาชมน้องกระต่ายกับเต่ากันบ้างครับเต่าอยู่นู่นครับ อยู่ข้างในสามตัวนะเมื่อวานปล่อยนะครับเมื่อวานปล่อยมาครับ ผมเอาพ่อแม่พันธุ์สองตัวนะครับไปไว้ในในนู่นครับแล้วก็ปล่อยสองตัวนี้ออกมานะครับ ก็ให้เขาได้ออกมาเดินเล่นสัมผัสดินสัมผัสอะไรบ้างนะครับกระต่ายโปลิสนะครับ ถ้าถ้าไม่จับสองตัวใหญ่เนี่ยเข้าไปสองตัวใหญ่มันไล่นะครับ มันไล่ตัวตัวเล็กนะครับตัวสองตัวนู่นครับเดี๋ยวพอมันโตขึ้นนะครับ มันก็จะตัวเท่าๆกันแล้วก็มันน่าจะ มันน่าจะกลัวกันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมตามหาไอ้มันนี่ก่อนนะครับ มันนี่หายมันน่าจะติดอยู่ในคอกไก่ นี่ครับไก่ก็มากินอาหารบริเวณนี้นะครับเนี่ยครับ อาหารให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะบุญรอด บุญรอด <coughs> มันนี่ นี่อยู่ไหนวะ นี่ครับตรงนี้เดี๋ยวเก็บกวาดอีกทีครับ ไก่ต๊อกของผมก็เหลือน่าจะประมาณสักสิบตัวได้นะครับ ตามหามันนี่กันครับ มันนี่ เฮ้ย ไม่มีนะครับ พามาชมไก่เล็กครับ นี่ครับทำวัคซีนไปแล้วนะครับเมื่อวานนี้นะครับ นี่เป็นไก่ที่เพิ่งออกใหม่ที่เราพาชมวันก่อนนะครับ นี่ครับแล้วนี่อีกชุดหนึ่งครับชุดของน้องก้องนะครับที่เอามาให้ด้วยนะครับแล้วก็ชุดของผมด้วยนะครับ นี่ ก็จะมีบาพลีเล็กฮอนนะครับแล้วก็ไก่ดำนะครับ อันนี้ก็เป็นไก่ดำกับเล็กฮอนแล้วก็ไก่ชนนะครับไก่ชนนี่มีสักประมาณสักสี่ห้าตัวนะครับ ตอนนี้ก็กกไฟแล้วครับเปิดไฟกก นี่ ไก่เล็กนี่อย่าให้โดนยุงนะครับก็คือว่าต้องมีมุ้งแบบนี้นะครับ เขาค่อนค่อนข้างที่จะอ่อนต่อยุงมากนะครับ ยิ่งไก่งวงนะครับไก่งวงนี่โดนไม่ได้เลยนะครับโดนยุงไม่ได้เลยครับ โดนได้นะครับแต่แต่โดนกัดมากๆเนี่ยไม่ได้นะครับก็คือ มันแพ้นะครับเป็นอะไรไม่รู้นะผมสูญเสียนะครับตอนเลี้ยงใหม่ๆนี่สูญเสียเยอะมากนะครับ หน้าฝนนะครับ ไก่งวงเนี่ยโตได้สักเดือนกว่าๆเนี่ยชอบจะเสียนะครับชอบจะตายนะครับเพราะว่ามันโดนยุงกัดนั่นเองนะครับขนาดสองเดือนผมปล่อยลงพื้นนะครับสองเดือนกว่าสามเดือนยังยังตายนะครับบางตัวนะครับ <coughs> นี่ครับ เดี๋ยวพาชมไก่ข้างนอก นี่ เอาตลอบตัวนี้ก็เดี๋ยวเอาเข้าเข้าแก๊งครับเดี๋ยวเข้าแก๊งครับ นี่ไก่ต๊อกมาอยู่ข้างนอกก็มีครับ อยู่บนหลังคาส่วนมากครับ ตอนเย็นเนี่ยมันจะชอบอยู่ข้างบนนะครับ นี่ พวกห่านอยู่ฝั่งนู้นครับ ควายลงไปแช่น้ำแล้วครับ ลูกห่านน้อยก็เริ่มแข็งแรงแล้วนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับก็จะแบ่งได้นะครับ วัคซีนเรียบร้อยนะครับ พามาชมไก่น้อยนะครับอันนี้เพิ่งออกวันนี้นะครับเนี่ยครับชุดนี้ครับ ชุดนี้เพิ่งออกวันนี้นะครับก็ประมาณน่าจะเกินสิบตัวนะครับมีไก่ชนด้วยนะครับไก่ชนรถแดงนะครับ รถแดงชุดแรกเริ่มออกมาแล้วครับเป็นชุด แดงออสเตรเลียนะครับ แล้วก็จะมี มีไก่ดำนะครับแล้วก็เล็กฮอนนะครับ นกคุ้มนะครับนี่ครับ ใกล้แล้วครับน่าจะอีก ผมเอาเข้าตู้วันที่หกนะครับวันที่ห้าที่หกนะครับ ประมาณสิบสี่ถึงสิบแปดวันนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าจะได้กี่ตัวนะครับ ไข่ห่านของเขายังไม่ออกครับที่เอามาฝากฟัก เปิดตู้นานนะครับมันก็จะร้องเป็นธรรมดานะครับเพราะว่าอากาศข้างนอกมันเย็นนะครับ ข้อแนะนำนะครับในการฟักตู้นะครับ แนะนำว่าเวลาลูกไก่ออกอย่างเงี้ยครับหรือว่าลูกไก่เจาะหรือว่า หรือว่าลูกไก่มันใกล้จะออกแล้วนะครับพยายามเปิดตู้ให้น้อยที่สุดนะครับหรือเปิดเอาไข่เข้าไข่ออกสองไข่นะให้ให้ ไม่ต้องนานนะครับเพราะว่า เมื่ออุณหภูมิเปลี่ยนแปลงทันทีนะครับอย่างตู้ใหญ่ๆแบบผมนะครับเปิดอย่างเงี้ย อุณหภูมิมันเปลี่ยนแปลงนะครับไข่อาจจะเสียได้นะครับไม่ไม่ต้อง ไม่ต้องตื่นเต้นนะครับแบบเปิดบ่อยๆนะครับผมเนี่ยวันนึงก็เปิดแค่ครั้งเดียวนะครับเพราะว่า ผมไม่ค่อยได้ทำอะไรนะครับเพราะว่ามันเป็นระบบอัตโนมัติหมดเลยนะครับเนี่ยครับโอ้โหหลอดไฟขาดหนึ่งหลอดนะครับ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนนะครับ มันจะมีสี่หลอดนะครับขาดไปหนึ่งหลอดหลอดสองร้อยวัตต์นะครับเดี๋ยวต้องเปลี่ยนหลอดก่อน ก็พยายามเช็คเช็คดูนะครับเช็คดูหลอดไฟเช็คดู ระบบน้ำนะครับเพราะว่าการฟักเนี่ยต้องการความชื้นนะครับ ความชื้นความชื้นเนี่ยประมาณหกสิบถึงเจ็ดสิบนะครับแต่ของผมใช้เจ็ดสิบนะครับนะครับเปิดปุ๊บมันลดทันทีนะครับเนี่ย อันนี้ก็ลดนะครับอุณหภูมิใช้ สามสิบเจ็ดจุดสี่ นะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับวันนี้ก็พามาเยี่ยมชมน้องควายนะครับลูกวัวนะครับแล้วก็เด็กๆยามเย็นนะครับนี่ครับก็จะพามาอัปเดตไข่ไก่ไข่นกคุ้มนะครับเรื่อยๆครับทุกๆวันนะครับเดี๋ยวนี้มันใกล้จะออกแล้วนะครับ ครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับผม